สวัสดีพี่น้องป้องปายสุภูสุขคนนะคะเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่Lifestyle by Tong Sao Sakon ค่ะ Vi är i skogen igen นี่ค่ะเรามาเก็บเห็ดอีกแล้วนะคะ หลังจากไม่ได้มาหลายวัน เพราะว่าฝนขาดช่วงนะคะ แล้งอีกแล้วค่ะทุกคน ป่าร้อยโลเฮามันยังบ่ออกนะคะ ป่าร้อยโลเราออกช่วงเดือนกรกฎาไอเดือนสิงหานะคะทุกคน เราก็มาเก็บหารูปป่าที่เรามากัน ดูว่าจะได้ไหมคะทุกคน มันแห้งค่ะฮ้อนค่ะเมื่อวานเมื่อก่อนเนี่ยสามสิบองศาค่ะ นี่เราก็มาดูออเดอร์ลูกค้าค่ะ ออเดอร์ลูกค้าสั่งไว้ ดูว่าเราจะได้ให้ลูกค้าไหมนะคะทุกคน มันแห้งค่ะส่งฝนมาอีกเนี่ยค่ะ ทางเมืองทองเมืองไทย โอ้ยแห้งแล้งค่ะค่ะทุกคน แห้งแล้ง เดี๋ยวฝนทด แห้งแล้งมาก เก็บสกันยังสิตัดค่ะ โอ้ยเดาะใดพ่อให้มาทางนี้โอเคอยู่ <coughs> พ่อใหญ่กลับไปทางที่เขาเคยเก็บสสกลก็ย่างมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะทุกคน <coughs> กำลังออกค่ะเนี่ย โอ้ยตรงนี้กำลังออกดอกนี้หน่อยสิเขาก็เสียไว้ก่อน Vi plockar stora också. De är smala som vi plockar förut. De är torra därför vi plockar dem innan de dör. De fick ingen regn. Det solen torka upp dem. นะคะทุกคนโอเคอยู่นะคะเนี่ยสาวสกลสิเก็บเก็บเก็บไปก่อนจะสิตัดขา ตัดขาบ่ได้ให้พี่น้องเบิ่งนำเลยเพราะว่าอันมันบ่หลายแล้วบ่ได้อัน เอาขากล่องออกมา วันนี้เอาหมามานำนะมันบ่ได้เฮ็ด <coughs> วันนี้ไม่มีน้องหมานะคะ เจ้าของน้องหมามาแล้ว เอาหมามานำมันบ่ได้เฮ็ดนะคะทุกคน มั่วแต่อันเอิ่นหาหมาอยู่ผลไม้ก็เยอะค่ะบลูเบอร์รี่ลูกใหญ่มาก แห้งหมดแล้วค่ะทุกคนตอนที่เก็บก็ลูกสาว แห้งหมดแล้ว ฝนบ่ตกค่ะทุกคน สตอกโฮล์มฝนเริ่มแห้งแล้ง ฝนเริ่มแรงเริ่มไม่ตก โอ้ย ทางอื่นละฝนตกดีประสาททางสตอกโฮล์มแล้วโอ้ยฮอตฝนดอกบางๆนี่สินะขาดเร็ว เก็บต้องระมัดระวัง เก็บไปทำความสะอาดไปกลับไปบ้านแล้วก็ทำความสะอาดง่าย เอฟ ซี เพิ่นว่าอัน คือบ่เก็บละให้พ่อใหญ่ตัด พ่อใหญ่ฝรั่งเลาบ่ทันเลาบ่ทันนัดเด้อพี่น้อง เลามักเก็บ เลามักเก็บค่ะสิมาให้เต็ดเก็บให้เลาตัด บ่ได้ค่ะ พ่อใหญ่เพิ่นก็สิมีถุงของเพิ่นนำเพิ่นก็สิเก็บเก็บไปนำตัดไปนำทำความสะอาดไปในเลยนะคะ อันสิมาเก็บให้เพิ่น ตัดน่ะมันสาค่ะเพิ่นว่ามันสา ฉันมักเก็บแล้วว่า นะคะเพิ่นก็สิมีถุงของเพิ่นถ้ามีถุงไผถุงมัน เก็บไผเก็บมัน นะคะ นี่ไงเจอแล้วพร เห็ดเผิงขาลายก็กำลังออกค่ะทุกคน แต่บ่ได้ถ่ายทำให้เบิ่ง เอา หาเก็บเห็ดเหลือง ก็ลูกค้าออเดอร์เห็ดเหลือง เฮาแกะเก็บเห็ดเหลือง เน้นเห็ดเหลือง ค่ะ บางช่วงบางตอนก็บ่ได้ถ่ายทำให้เบิ่ง เฮาก็ห่วงแต่เก็บ ห่วงเก็บเห็ด โอเคค่ะ มาลุ้นกันว่าเฮาสิได้บ่ ช่วงนี้เห็ดออกทันได้หลายค่ะทุกคน เขามาเร็วค่ะ ปกติสิออกมาปลายเดือนพฤศจิ เอ้ย ปลายเดือนอันกรกฎา ปีนี้มาเร็วเพราะว่าฝน ฝนมาแล้วก็มาทิ้งช่วงเนาะ อากาศมันร้อนแล้วฝนมาตก แต่ก็ทิ้งช่วงอีกแล้วค่ะ ภาวนาส่งฝนมาได้เด้อพี่น้องทางเมืองไทย ฮ้อนเอาจนใส่เสื้อแขนยาวบ่ได้พุ่นล่ะ ตายแดดไว้แล้วพ่อ ตายแดด ตายแดด หืม
Jag tror inte de tittar efter
ไหนเออ
svamp, utan de har liksom tänker på annat.
อ๋อ Det är bra.
Ja, det är bra. Exakt. Molto bueno.
Kolla.
Oj. Ja, fina. Riktigt, riktigt fina.
ถึงบ้านแล้วนะคะ ถึงบ้านแล้วจ้า ถึงบ้านแล้วก็มาทำความสะอาด สะอาดทำความสะอาด อากาศร้อนค่ะทุกคนเห็ดกระต่ายแห้ง ดีที่เราไปวันนี้นะคะทุกคนวันนี้เพราะว่าอาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้า เสียงรถเสียงลากค่ะขอโทษขอขออภัยได้หลายอาทิตย์หน้าแห้งสีฮ้อนกว่านี้นะคะแดด สต็อกโฮมเอาอีกแล้วค่ะทุกคน ฮ้อนอีกแล้ว สามสิบองศานะคะทุกคน ฮ้อนปานเมืองไทยโหลดโอ้ย ทำความสะอาดเห็ด ทำความสะอาดเห็ดกันค่ะทำความสะอาดเห็ดไว้ให้ลูกค้า ตัดขาตัดอะไรมาจากป่า กลับมาบ้านแล้วก็มาปัดปัดทำความสะอาด นิดๆหน่อยๆนะคะทุกคนมันก็ใช้เวลา อันนี้มันฉีกเพราะว่าเขาเกิดกับหญ้านะคะเกิดกับต้นหญ้ามันก็ได้ฉีกเลยนะคะแล้วก็มาตัดเสริมนิดๆหน่อยๆ ทำความสะอาด มันก็จะเร็วนะคะทุกคน ถึงบ้านแล้ว เราไปแต่เช้าค่ะเพราะว่าอากาศมันหนาว โอ้ย อากาศมันหนาวพะนะโอ้ อากาศมันร้อนเฮาหอดป่าตั้งแต่ เก้าโมงนะคะเฮาออกจากบ้าน เฮาออกจากบ้านประมาณแปด เจ็ดโมงกว่าเจ็ดโมงกว่าหอดป่า เก้าโมง แปดแปดโมงกว่าเก้าโมง กะกรีเป็นเก้าโมงล่ะทุกคน ค่ะเฮาออกมากับคน คนวุ่นวันวุ่นวันอยู่ในป่าพี่น้องเอ้ยค่ะทุกคน สวยงาม ได้ดอกงามๆอยู่ แห้งแต่บ่แห้งคักดอกค่ะโอเคอยู่ คันเฮาบ่ไปมื้อนี้แห้งสิตายแห้งเบิดค่ะ เพราะว่าบ่มีไผบุกเข้าป่าเด้อคือซุมเฮาค่ะทุกคน ซุมเฮาเข้า เข้ากันเลิกเข้าเข้าดงหมูของค่ะทุกคน เข้าดงหมู แบบนี้ก็จะได้อีกราคาหนึ่งนะคะ เขาเกิดน้ำหยา เสียงรถเสียงลาค่ะทุกคนขอโทษขออภัยได้หลาย งานติดหนทาง แบบนี้มันก็จะได้อีกราคาหนึ่ง ดอกเล็กๆอย่างนี้ก็เห็นไหมขา ขาใหญ่คือก่อนคนเก็บเลย โอเคนะคะ คลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยเด้อค่ะ อากาศกับพี่น้องเอ้ยฮ้อนฝนบ่ตกหลายมื้อแล้วค่ะ แดดฮ้อนปานเมืองไทยค่ะสามสิบองศา พี่น้องเอ้ยตายแดดนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอทุกท่านสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆทุกคนนะคะ เดี๋ยวนี้ถ้าได้มีคลิปเฮ็ดให้ลงเบิ่งปานใดค่ะทุกคนจ้าเพราะว่าอากาศมันร้อนมันเอาแล้ว ฝนถิ่มช่วงไปค่ะฝนบ่ตกนะคะ ฝนบ่ตกเห็ดเพิ่นก็บ่ได้เกิดนะคะ ทุกคนจ้าเออโอเคนะคะบ๊ายบายบ๊ายบาย Hej då hej då Vi plockar de små sådär, inte så små, de är stor. Vi kan inte lämna dem i skogen, det är för att ingen regn, det är för varmt och solen, det de kommer död. Det är för vi plockar dem så.